การนิเทศ ติดตามการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม เป็นโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคาม เขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงาน โดยผู้อำนวยการจักริดอนุริศ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม รองผู้อำนวยการสุชาดานิสยัน และรองผู้อำนวยการสราวุธกลางสำโรง มีจำนวนนักเรียน แปดร้อยห้าสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คน
พร้อมพรักชูเชิดเทิดศักดิ์ศรี เกียรติยศเกริกไกรปัทภี คู่วาปีคู่มหาสารคาม
ลำดับถัดไป ขออนุญาตนำเรียนข้อมูล เพื่อนำเสนอการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุมค่ะ ตอนที่สอง ความพร้อมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม มีการดำเนินการเตรียมความพร้อม ร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม นำโดยท่านผู้อำนวยการจักริดอนุริศพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับรู้ รับทราบ นโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด ในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา มีวิธีการชี้แจง ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนด้วยวิธีการที่เหมาะสมพร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กรอื่น ๆ เพื่อจัดการศึกษาทางไกลที่จะเกิดขึ้น และรูปแบบอื่น ๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการสำรวจความพร้อม การเข้าถึงการเรียนของนักเรียน และผู้ปกครอง ด้านอุปกรณ์ คลื่นสัญญาณ และ ระยะเวลา จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีความพร้อมปานกลาง ความพร้อมน้อย หรือไม่มีความพร้อม มอบหมายครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ดูแลรับผิดชอบ และพบปะนักเรียนทุกระดับชั้น และมีวิธีการช่วยเหลือในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งในรูปแบบปกติ และรูปแบบออนไลน์ จัดระบบการสื่อสารวิธีการ วันเวลาระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆของสถานศึกษา กำกับติดตาม ดูแลและช่วยเหลือ สนับสนุนครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน ให้สามารถจัดการเรียนการสอนทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันกำหนดแนวทาง หรือมาตรการในการป้องกัน ช่วยเหลือ ด้านความปลอดภัยสำหรับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในด้านต่างๆ ครูผู้สอน มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในทุกรูปแบบ และเป็นไปตามสถานการณ์ อีกทั้งมีความรู้ ความเข้าใจ และความพร้อมในการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่โรงเรียนกำหนด การดูแลผู้เรียน โรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการ การควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของสบคจังหวัด ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีคุณภาพ อีกทั้งปฏิบัติตามมาตรการและแนวทางที่เกี่ยวข้องในการดูแลผู้เรียนอย่างจริงจัง ตอนที่สาม รายการนิเทศ ติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งจัดการชั้นเรียน การมอบหมายงาน ให้ครูผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีการวางแผน โครงการ มอบหมายงานให้บุคลากร ตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานธุรการ และสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน ปรับปรุงสภาพแวดล้อม และห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนการสอน ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดสภาพแวดล้อม ภายในและภายนอกห้องเรียน มีการจัดบริบทของโรงเรียน อาคารเรียนที่ปลอดภัย เป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย น่าเรียนรู้ น่าอยู่ น่ามอง ด้านครูผู้สอน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์ เรียบร้อย ปรับเปลี่ยนวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตารางสอน อีกทั้งจัดทำสื่อ เอกสารประกอบการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งรูปแบบ ออนไซต์ ออนไลน์ ออนแอร์ ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างมีคุณภาพ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้เรียนในทุกระดับชั้น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านโครงการ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะตามหลักสูตร คณะครูมีส่วนร่วมในชุมชนทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอน และยกระดับคุณภาพทางการเรียนรู้ มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอยู่เสมอ จัดประสบการณ์เรียนรู้ ระดับปฐมวัย อย่างมีคุณภาพ ครบทั้งสี่ด้าน ในระดับประถมศึกษา ให้มีการพัฒนานักเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานทางการศึกษา ด้านนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ตามระเบียบทางราชการที่กำหนด โรงเรียนได้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงาน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งในด้าน เครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และหนังสือเรียน ให้เป็นไปตามระเบียบ แบบแผนของทางราชการกำหนด เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแล ช่วยเหลือ และการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา อย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชม การนำเสนอการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุมค่ะ